เงิน เจ็ดจุดห้า ล้านจะไปทำอะไรครับ
ผมจะแบ่งเป็น สาม ส่วนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ที่สุดก็คือประมาณ ห้า ล้านบาท จะไปในการที่ผลิตสินค้าแล้วก็ Stock Inventory ครับ และอีก สอง ล้านบาทจะไปเป็นเอ่อเงิน Marketing ทั้ง Marketing ใน Digital Marketing แล้วก็ Offline Marketing ด้วยครับ และอีก ห้าแสน บาทจะเป็นขยายทีมงานนิดนึงด้วย แล้วก็เป็นเงินหมุนเวียนส่วนหนึ่งด้วย
พนักงานมีกี่คนครับตอนนี้
เอ่อตอนนี้ยังเป็น one man show ครับผมคนเดียวอยู่
สินทรัพย์ในในนี่ไม่มีเลย โอ อี เอ็มอย่างเดียว
ตอนนี้มีตัว product ที่เป็น inventory อยู่กองอยู่ไว้ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทครับ
ตอนนี้สิ่งที่ทำอ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ margin จริงๆ แต่ว่าคุณยังไม่มีพนักงานยังไม่มีอะไรเลยสักอย่าง
อืม ใช่
ไม่มีค่าผลิต ไม่มีอะไร มันมันก็เลยทำได้ไง ถ้าถามว่า margin สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดีไหม มันก็ไม่ได้ดีมาก แต่ผมสามารถทำให้มันดีกว่านี้ได้ ถ้าสมมติจะให้ผมถือแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แล้วมาใช้เครือข่ายผมอะ ผมว่าไม่แฟร์ครับ คือถ้าจะให้แฟร์เนี่ย ผมว่า เจ็ดจุดห้า ล้าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เอ่อสินค้าทางเราครับเนื่องจากที่เราผลิตเป็นจำนวนน้อยมากจริงๆ
นี่ไงผมกำลังจะบอกว่าผมผลิตให้คุณในราคาที่ถูกกว่านี้ได้ด้วย
ก่อนที่มารายการนี้ครับผมต้องบอกเลยว่ามีหลายนักธุรกิจมากหลายนักลงทุนมากที่จะมา offer เอ่อตามเงินที่ผมขอเลย
แต่มันก็ไม่เหมือนผมไง ประเด็นที่ผมนั่นน่ะผมไม่ต้องการที่จะทุบบริษัทคุณหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เพียงแต่ว่าผมแค่คิดว่าถ้าผมลงทุนไปกับคุณเนี่ยผมก็ต้องได้บางอย่างกลับมาตอนนี้ผมคิดว่า เจ็ดล้านห้าเนี่ยกับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเหมาะสม
ตัวเลขที่ผมคิดมาเลยคือ เจ็ดจุดห้า ล้านบาท เยอะสุดคือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ